สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่อ่านเล่น เอ ไอ เล่าครับ ที่ที่ เอ ไอ และความอยากรู้มาเจอกัน เพื่อนำเสนอข้อมูลเชิงลึกแบบย่อยง่ายจากหนังสือที่ดีที่สุดในโลกกันครับ
สวัสดีค่ะ ก็มาพบกันอีกครั้งนะคะ กับการเจาะลึกแนวคิดดีๆ จากหนังสือที่น่าสนใจค่ะ
วันนี้อยู่กับผม
และดิฉันค่ะ
เคยสงสัยไหมครับว่า เอ๊ะทำไมประวัติศาสตร์เศรษฐกิจเนี่ย มันดูเหมือนจะซ้ำรอยเดิมตลอดเลย โดยเฉพาะพวกวิกฤตใหญ่ ๆ อย่างเอ่อต้มยำกุ้งปี สี่สิบ บ้านเรา
อืม ใช่ใช่
หรือว่าแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด ที่ดังไปทั่วโลกเนี่ยครับ มันเกิดขึ้นแบบสุ่มๆ หรือเปล่า หรือว่าจริง ๆ แล้วมันมี pattern มีรูปแบบอะไรซ่อนอยู่กันแน่
นั่นสิคะ เป็นคำถามที่น่าคิดมาก ๆ เลย แล้วถ้า ถ้ามันมีรูปแบบจริง ๆ ล่ะคะ ถ้าวิกฤตเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นส่วนหนึ่งของเออวงจรที่ใหญ่กว่าที่เราเคยเข้าใจล่ะ
แล้วถ้าเรารู้ทันวงจรนี้ มันจะช่วยให้เรามองหรือรับมือกับเรื่องเศรษฐกิจ การลงทุน หรือแม้แต่ชีวิตประจำวันได้ดีขึ้นไหม
ใช่ค่ะ นั่นคือสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้เลยค่ะ จากหนังสือที่ทรงอิทธิพลมาก ๆ เลยนะคะ Principles for Navigating Big Debt Crises หรือหลักการรับมือวิกฤตหนี้ขนาดใหญ่
ครับผม หนังสือเล่มนี้เขียนโดยคุณเรย์ ดาลิโอ ผู้ก่อตั้ง Bridgewater Associates ซึ่งก็เป็นกองทุน hedge fund ที่ใหญ่มาก ๆ แห่งหนึ่งของโลกเลย
ความน่าสนใจของหนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ชื่อเสียงของคุณดาลิโอนะคะ แต่คือการที่เขาและทีมงานเนี่ยใช้เวลาหลายปีมากๆเลย วิเคราะห์ข้อมูลวิกฤตหนี้ที่เกิดขึ้นจริงเอ่อเกือบ ห้าสิบ ครั้งได้ย้อนหลังไปหลายร้อยปีเลยค่ะ
โห หลายร้อยปี
ใช่ค่ะ จนกระทั่งตกผลึกออกมาเป็นสิ่งที่คุณดาลิโอเรียกว่า ต้นแบบหรือ the archetypal big debt cycle หรือวงจรหนี้ขนาดใหญ่ที่เป็นต้นแบบ ที่เราจะมาถอดรหัสกันวันนี้ค่ะ
วันนี้เราจะคุยกันแบบกระชับกระชับนะครับ แต่จะพยายามเจาะให้เห็นภาพรวมชัดๆ ว่าวงจรหนี้ที่ว่าเนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไง มันทำงานยังไง มีกี่ระยะ แล้วทำไมเราถึงควรจะเข้าใจเรื่องนี้ ไม่ว่าเราจะเป็นนักลงทุน เป็นคนทำนโยบาย หรือเป็นคนทั่วไปอย่างเราๆนี่แหละครับ
รับรองว่าใช้เวลาไม่นานค่ะ แต่จะได้มุมมองที่น่าสนใจกลับไปแน่นอน เอาล่ะค่ะ มาเริ่มกันที่แก่นของมันเลยดีกว่า คุณดาริโอบอกว่าจุดเริ่มต้นสำคัญคือเราต้องเข้าใจความแตกต่าง ระหว่างเงินกับเครดิตก่อน
ใช่เลยครับ เงินหรือ money เนี่ยก็คือสิ่งที่เราใช้จ่ายจ่ายหนี้ได้ทันที เป็นตัวกลางแลกเปลี่ยนจริง ๆ แต่เครดิตเนี่ยมันต่างออกไปนิดนึง
อืม ต่างยังไงคะ
เครดิตมันคือสัญญาครับ สัญญาว่าจะจ่ายเงินทีหลังในอนาคต พอมีคนให้เครดิต มีคนรับเครดิต มันเหมือนเป็นการสร้างกำลังซื้อเพิ่มขึ้นมาในระบบเศรษฐกิจทันทีเลยนะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือทำให้คนสามารถใช้จ่ายได้มากกว่าเงินสดที่ตัวเองมีจริง ๆ ณ ตอนนั้น
ถูกต้องครับ ซึ่งนี่แหละครับจุดสำคัญเลย การสร้างเครดิตเนี่ยมันกระตุ้นเศรษฐกิจได้เร็วมากในระยะสั้น
ใช่ค่ะ เพราะมีเงินหมุนในระบบมากขึ้น เกิดการลงทุน การบริโภค การจ้างงาน ดูดีไปหมดเลยในช่วงแรก
แต่ ในอีกด้านหนึ่ง ทุกบาททุกสตางค์ของเครดิตที่ถูกสร้างขึ้น มันก็คือหนี้สินที่รอวันชำระคืนในอนาคตด้วยเหมือนกัน
นั่นแหละค่ะ คือเหมือนดาบสองคมเลยเครดิตเป็นทั้งตัวเร่งเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นตัวสร้างภาระผูกพันในอนาคต ที่สุดท้ายแล้วจะกลายเป็นตัวฉุดรั้งเศรษฐกิจทีหลังได้ นี่คือหัวใจของวงจรบูมและพังเลยค่ะ
ทีนี้ปกติเราจะคุ้นกับวงจรเศรษฐกิจสั้นๆ ที่เรียกว่าวัฏจักรธุรกิจ หรือ business cycle ใช่ไหมครับ ที่เศรษฐกิจมันจะดีๆ ร้ายๆ สลับกันไป ประมาณสัก ห้าถึงแปด ปี
ค่ะ ที่ธนาคารกลางจะคอยเข้ามาจัดการใช้ดอกเบี้ยเป็นเครื่องมือ คอยคุมไม่ให้ร้อนแรงหรือซบเซาเกินไป อันนั้นเรียกว่าวงจรหนี้ระยะสั้น
Short term debt cycle ตามที่คุณดาริโอเรียก
แต่ปัญหาคือการจัดการแค่วงจรสั้นๆ เนี่ยแหละค่ะ ที่มันค่อยๆ สร้างปัญหาใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ โดยที่เราอาจจะไม่ทันสังเกต
ยังไงฮะ ช่วยขยายความนิดนึง
คือลองนึกภาพนะคะ ทุกครั้งที่เศรษฐกิจในวงจรสั้นมันทำท่าจะชะลอตัว ผู้กำหนดนโยบายไม่ว่าจะเป็นธนาคารกลางหรือรัฐบาลก็มักจะเข้ามากระตุ้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ส่วนใหญ่ก็ลดดอกเบี้ย หรือใช้นโยบายการคลังกระตุ้น ให้คนกลับมากู้กลับมาใช้จ่าย ทำแบบนี้ซ้ำๆกันไปหลายๆรอบ หลายๆ วัฏจักรผลคืออะไรครับ ผลคือแม้เศรษฐกิจระยะสั้นมันจะฟื้นขึ้นมาได้ แต่หนี้สินรวมทั้งระบบเมื่อเทียบกับรายได้รวม มันไม่ได้ลดลงตามไปด้วยเลย
อ๋อ คือหนี้มันกลับค่อยๆ พอกพูนสะสมสูงขึ้นเรื่อยๆ ตลอด หลายๆ รอบของวงจรสั้น เหมือนคลื่นใต้น้ำที่เรามองไม่เห็นชัด
ใช่เลยครับ สะสมไปเรื่อยๆ เป็น สิบ สิบ ปี จนในที่สุดหนี้มันก็กองใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น จนถึงจุดที่การลดดอกเบี้ยแบบเดิมๆเนี่ยมันเอาไม่อยู่แล้ว หรือลดจนดอกเบี้ยมันใกล้ศูนย์ไปแล้ว ก็ช่วยอะไรได้ไม่มาก
ๆ โอ้โห น่ากลัวเหมือนกันนะคะ แล้วนั่นคือจุดที่อันตรายที่สุด คือจุดที่เรากำลังก้าวเข้าสู่วงจรที่ใหญ่กว่า และยาวนานกว่ามาก ที่คุณดาริโอเรียกว่า วงจรหนี้ระยะยาว long term debt cycle
ซึ่งวงจรยาวนี่มันนานแค่ไหนนะครับ
อาจจะกินเวลาถึง ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ปี หรือบางทีก็เป็นร้อยปีเลยค่ะ แล้วจุดจบของวงจรยาวนี่แหละค่ะ ที่มักจะเป็นวิกฤตหนี้ครั้งใหญ่ที่เราเห็นในประวัติศาสตร์ซ้ำๆ
โห งั้นการเข้าใจระยะต่างๆ ของวงจรยาวนี่สำคัญมากเลยสิครับ
สำคัญที่สุดเลยค่ะ เพราะมันจะบอกเราได้ว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนของภาพใหญ่ ความเสี่ยงคืออะไร และอาจจะต้องเตรียมเจอกับอะไรบ้าง
งั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าครับว่า วงจรหนี้ระยะยาวตามแบบฉบับของเรดาริโอเนี่ย มันมีกี่ระยะ และแต่ละระยะมันเป็นยังไงบ้างครับ
ได้เลยค่ะ คุณดาริโอแบ่งวงจรนี้ออกเป็นช่วงๆ หรือระยะที่ต่อเนื่องกันนะคะ ซึ่งแต่ละระยะเนี่ยมันขับเคลื่อนด้วยทั้งกลไกทางเศรษฐกิจ และที่สำคัญมากๆ เลยคือจิตวิทยามนุษย์ค่ะ
จิตวิทยา หมายถึงความโลภความกลัวอะไรแบบนั้นเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ ความเชื่อมั่น ความฮึกเหิม ความกลัวตกรถ โฟโม พฤติกรรมแห่ตามกัน สิ่งเหล่านี้มีผลอย่างมากต่อการตัดสินใจกู้ยืม การปล่อยกู้ การลงทุน ซึ่งมันส่งผลต่อวงจรโดยตรงเลยค่ะ เรามาไล่ดูทีละระยะกันนะคะ ระยะที่ หนึ่ง ค่ะ ช่วงเริ่มต้นก่อร่างสร้างหนี้ Early Phase Productive Debt ค่ะ
ช่วงเริ่มต้น อันนี้คือหลังวิกฤตครั้งก่อนสงบลงแล้วใช่ไหมครับ
ประมาณนั้นค่ะ เหมือนเป็นช่วงที่เศรษฐกิจเริ่มฟื้นตัว ความเชื่อมั่นค่อยๆ กลับมาหนี้สินเริ่มมีการก่อตัวขึ้นใหม่ แต่ยังอยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำและเหมาะสมนะคะ
แล้วลักษณะสำคัญของหนี้ในช่วงนี้คืออะไรครับ
จุดสำคัญคือหนี้ส่วนใหญ่ช่วงนี้ มักจะเป็นหนี้ที่มีประสิทธิผลหรือ productive debt ค่ะ คือคนกู้เงินไปเพื่อลงทุนในสิ่งที่มันสร้างรายได้ หรือสร้างผลผลิตกลับคืนมาได้จริง ๆ เช่น สร้างโรงงาน ขยายกิจการ พัฒนาเทคโนโลยี สร้างโครงสร้างพื้นฐาน
อ๋อคือกู้มาทำธุรกิจ กู้มาสร้างอะไรที่มันงอกเงย ไม่ใช่กู้มาบริโภคฟุ่มเฟือยหรือว่าเก็งกำไรอย่างเดียว
ถูกต้องค่ะ การลงทุนเหล่านี้มันสร้างรายได้กลับมาได้มากกว่าภาระดอกเบี้ยที่ต้องจ่าย ทำให้เศรษฐกิจโดยรวมเติบโตได้อย่างแข็งแกร่งและยั่งยืน บรรยากาศช่วงนี้จะดีมากค่ะ เศรษฐกิจโตดี เงินเฟ้อไม่สูง การว่างงานต่ำ ตลาดหุ้นก็มักจะสดใส
ฟังดูเหมือนเป็นยุคทองเลยนะครับที่เรียกว่า Goldilocks หรือเปล่าครับ ที่ทุกอย่างดูดีไปหมด
ใช่เลยค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย ทุกอย่างดูพอเหมาะพอดี ความเชื่อมั่นก็ค่อยๆ เพิ่มขึ้น คนเริ่มกล้ากู้มากขึ้น สถาบันการเงินก็เริ่มรู้สึกว่า เออ ปล่อยกู้ง่ายขึ้นหน่อยก็ได้ ความเสี่ยงต่ำ
แล้วอะไรทำให้ช่วงเวลาดีๆ แบบนี้มันเปลี่ยนไปล่ะครับ อะไรคือจุดเริ่มต้นของปัญหา
จุดเปลี่ยนคือเมื่อความเชื่อมั่นมันมากเกินไปจนกลายเป็นความฮึกเหิม หรือบางทีก็เป็นความโลภค่ะ นั่นคือตอนที่เราเข้าสู่ระยะที่ สอง ฟองสบู่หนี้เกินตัว Bubble Phase
ฟองสบู่ ชื่อก็บอกแล้วว่าไม่น่าจะดีเท่าไหร่ มันเกิดอะไรขึ้นครับช่วงนี้
หนี้สินโดยรวมในระบบมันเริ่มเติบโตเร็วกว่าการเติบโตของรายได้อย่างชัดเจนและต่อเนื่องค่ะ คือคนและธุรกิจกู้เงินกันเยอะมาก เยอะเกินกว่าความสามารถในการผลิตหรือสร้างรายได้จริง ๆ จะรองรับไว้
แล้วเขากู้ไปทำอะไรกันครับ ถ้าไม่ได้เอาไปลงทุนสร้างผลผลิต
ส่วนใหญ่เลยนะคะ คือกู้ไปเก็งกำไรในสินทรัพย์ค่ะ เช่น อสังหาริมทรัพย์ หุ้น หรือสินทรัพย์อะไรก็ตามที่ราคาปรับตัวขึ้นเร็วๆ ในช่วงนั้น
อ๋อ คือซื้อวันนี้เพื่อหวังขายแพงขึ้นพรุ่งนี้ โดยไม่ได้สนใจมูลค่าพื้นฐานหรือรายได้จากสินทรัพย์นั้นจริง ๆ แล้ว
ใช่เลยค่ะ เกิดความเชื่อมั่นแบบสุดขีดว่า ราคาจะขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่มีวันตก เห็นคนอื่นรวยจากสินทรัพย์พวกนี้ก็เกิดอาการกลัวตกรถ หรือ โฟโม อย่างที่คุณว่าเมื่อกี้เลยค่ะ
พฤติกรรมแห่ตามกันก็มาเต็มที่เลยสิครับช่วงนี้
แน่นอนค่ะ จิตวิทยามวลชนสำคัญมาก คนแห่กันเข้าไปซื้อ ดันราคาสินทรัพย์ให้สูงขึ้นไปอีก สูงจนเกินความเป็นจริงไปมาก ขณะเดียวกันฝั่งผู้ให้กู้คือสถาบันการเงิน ก็อยากได้ส่วนแบ่งตลาด อยากปล่อยกู้เยอะๆ ก็เริ่มผ่อนคลายมาตรฐานการปล่อยกู้ลง
กู้กันง่ายขึ้น ได้วงเงินเยอะขึ้น โดยที่อาจจะไม่ได้ดูความสามารถในการชำระคืนที่แท้จริงเท่าไหร่
ถูกต้องค่ะ มันเป็นวงจรที่ส่งเสริมกันเองระหว่างความโลภของผู้กู้ กับการแข่งขันของผู้ให้กู้
แล้วผู้กำหนดนโยบายล่ะครับ ช่วงนี้เขามองไม่เห็นฟองสบู่เหรอ หรือทำอะไรไม่ได้
นี่คือจุดที่ทริกกี้มากค่ะ คุณดาริโอบอกว่าผู้กำหนดนโยบายมักจะมองเห็นสัญญาณเตือนช้าไป หรืออาจจะลังเลที่จะเข้าแทรกแซงแรงๆ เพราะอะไร เพราะตัวเลขเศรษฐกิจภาพรวมอย่าง จี ดี พี การจ้างงานมันยังดูดีอยู่เลยนี่นา
อ๋อ เพราะราคาสินทรัพย์ที่สูงขึ้นมันทำให้คนรู้สึกรวย wealth effect ก็เลยยังจับจ่ายใช้สอยกันคึกคัก เศรษฐกิจก็เลยยังดูเหมือนจะดี
ใช่ค่ะ อาจจะมีการพยายามขึ้นดอกเบี้ยบ้างเพื่อชะลอความร้อนแรง แต่ก็มักจะไม่แรงพอหรือไม่ทันการที่จะหยุดยั้งฟองสบู่ที่มันพองโตไปมากแล้วได้
จนกระทั่งมันไปต่อไม่ไหวจริง ๆ
ใช่ค่ะ และนั่นคือจุดจบของระยะฟองสบู่ เข้าสู่ระยะที่ สาม จุดสูงสุดและวิกฤตฟองสบู่แตก The Top Crisis and Panic
จุดสูงสุดแล้วก็แตกเลย เหมือนลูกโป่งที่เป่าลมเข้าไปเยอะเกินไป
ถูกต้องค่ะ เมื่อหนี้สินมันพอกพูนจนถึงขีดสุดที่ระบบจะรับไม่ไหวแล้ว มันแค่รอตัวจุดชนวนหรือ trigger บางอย่างเท่านั้นเอง
ตัวจุดชนวนนี้เป็นอะไรได้บ้างครับ
ได้หลายอย่างเลยค่ะ เช่นธนาคารกลางจำเป็นต้องขึ้นดอกเบี้ยแบบแรงๆ และเร็วๆ เพื่อสกัดเงินเฟ้อที่เริ่มคุมไม่อยู่จริง ๆ จังๆ แล้ว หรืออาจจะเป็นเหตุการณ์ช็อกที่ไม่คาดฝัน เช่น สถาบันการเงินใหญ่ๆ สักแห่งเกิดมีปัญหา ล้มละลาย หรืออาจจะเป็นวิกฤตที่มาจากต่างประเทศก็ได้
พอมีตัวจุดชนวนปุ๊บ
ความเชื่อมั่นที่เคยมีอยู่เต็มเปี่ยมมันก็พังทลายลงมาทันทีเลยค่ะ คนที่เคยกู้เงินมาเก็งกำไรเยอะๆ เริ่มจ่ายหนี้คืนไม่ไหว เพราะราคาสินทรัพย์ที่เคยหวังว่าจะขึ้นต่อ มันกลับหยุดนิ่ง หรือเริ่มดิ่งลงแล้ว กระแสเงินสดเริ่มขาดมือ
แล้วสถาบันการเงินล่ะครับ
ตื่นตระหนกเลยค่ะ จากที่เคยแย่งกันปล่อยกู้ ก็กลับกลายเป็นหยุดปล่อยกู้ใหม่ทันที หรือเรียกคืนหนี้เก่าด้วยซ้ำ เครดิตในระบบที่เคยมีอยู่มากมาย มันก็เหือดหายไปอย่างรวดเร็ว
เหมือนก๊อกน้ำที่เคยเปิดอยู่ถูกปิดลงทันที
ใช่เลยค่ะ แล้วคนที่ต้องการเงินสดไม่ว่าจะเพื่อใช้หนี้หรือเพื่อประคองธุรกิจ ก็ไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องเทขายสินทรัพย์ที่ตัวเองมีอยู่ออกมา ไม่ว่าจะราคาเท่าไหร่ก็ตาม
ยิ่งเทขายราคาก็ยิ่งดิ่งลง
ถูกต้องค่ะ เกิดเป็นอสินสุนเรา vicious cycle ราคาสินทรัพย์ดิ่งเหว ความมั่งคั่งที่เคยรู้สึกว่ามีมันหายวับไปกับตา เกิดความโกลาหล ความตื่นตระหนกหรือแพนิคไปทั่วทั้งระบบการเงินเลยทีเดียว
นี่คือจุดเริ่มต้นของวิกฤตจริง ๆ แล้วใช่นะครับ
ใช่ค่ะ นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่นำไปสู่ช่วงเวลาที่เจ็บปวดที่สุดของวงจร ที่คุณดาลิโอเรียกว่าการลดภาระหนี้หรือ deleveraging ค่ะ
ฟังดูหนักหน่วงมากเลยครับ และพอฟองสบู่แตกเกิด panic แล้ว สภาพเศรษฐกิจมันจะเป็นยังไงต่อครับในช่วง deleveraging เนี่ย
ก็จะเข้าสู่ระยะที่ สี่ ภาวะเศรษฐกิจตกต่ำวังวนขาลง depression phase ค่ะ นี่คือช่วงเวลาของการล่มสลายทางเศรษฐกิจอย่างแท้จริง แต่ลักษณะของภาวะตกต่ำเนี่ยมันอาจจะออกมาได้ สอง รูปแบบหลักๆ นะคะ ขึ้นอยู่กับโครงสร้างหนี้ของประเทศนั้นๆ ว่าเป็นหนี้สกุลเงินตัวเอง หรือหนี้สกุลเงินต่างประเทศเป็นหลัก
อ๋อ มีสองแบบเหรอครับ มีแบบไหนบ้างครับ
แบบแรกเรียกว่าแบบเงินฝืด deflationary deleveraging ค่ะ อันเนี้ยมักจะเกิดในประเทศที่ใช้สกุลเงินหลักของโลก หรือสกุลเงินสำรอง reserve currency ที่คนทั่วโลกยอมรับ อย่างเช่นดอลลาร์สหรัฐ
ตัวอย่างก็เช่น สหรัฐตอน Great Depression ทศวรรษ หนึ่งเก้าสามศูนย์ หรือตอนวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ปี สองพันแปด ใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ลักษณะสำคัญของแบบนี้คือ พอคน ธุรกิจ สถาบันการเงิน แห่กันขายสินทรัพย์เพื่อเอาเงินสดมาใช้หนี้ ราคาสินทรัพย์ทุกอย่างก็ยิ่งตกต่ำลงไปอีก รายได้หดหาย คนตกงาน ธุรกิจปิดตัว
แล้วมันทำให้เกิดเงินฝืดได้ยังไงครับ
เพราะเมื่อรายได้หดกำลังซื้อหายไป ราคาสินค้าและบริการทั่วไปมันก็เลยลดลงตามไปด้วยค่ะ deflation พอคนเห็นว่าราคายังลงได้อีก ก็ยิ่งชะลอการใช้จ่าย รอให้ถูกลงไปอีก มันเป็นวังวนขาลงที่น่ากลัวมาก
แล้วปัญหาหนี้แหละครับ มันลดลงไหม
นี่คือปัญหาใหญ่เลยค่ะ ถึงแม้จะพยายามขายสินทรัพย์ใช้หนี้ แต่เพราะราคาสินทรัพย์มันตก รายได้ก็หด พอเอาหนี้ที่เป็นตัวเงินตั้ง หารด้วยรายได้หรือมูลค่าสินทรัพย์ที่ลดลง กลายเป็นว่า ภาระหนี้ที่แท้จริงมันกลับสูงขึ้นด้วยซ้ำ
โอ้โห ยิ่งพยายามลดหนี้ หนี้กลับยิ่งดูเหมือนจะหนักขึ้น
ใช่ค่ะ ในขณะที่ธนาคารกลางก็พยายามช่วยเต็มที่แล้วนะ ลดดอกเบี้ยนโยบายจนเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Zero Interest Rate Policy ZIP แต่ก็แทบไม่มีผลอะไร เพราะคนไม่มีกำลังซื้อ ไม่มีเครดิต และไม่มีใครกล้ากู้ กล้าปล่อยกู้แล้ว ปัญหาหลักของแบบนี้คือ การขาดสภาพคล่อง และการขาดความเชื่อมั่นอย่างรุนแรงค่ะ
ฟังดูเหมือนติดกับดักเลยนะครับ แล้วอีกแบบล่ะครับ ที่ไม่ใช่เงินฝืด
อีกแบบเรียกว่าแบบเงินเฟ้อรุนแรง inflationary deleveraging ค่ะ แบบนี้มักจะเกิดกับประเทศที่ไม่ได้ใช้สกุลเงินหลักของโลก โดยเฉพาะประเทศที่มีหนี้ต่างประเทศ ในสกุลเงินอื่นเยอะๆ เช่นหนี้ดอลลาร์หนี้ยูโร
ประเทศตลาดเกิดใหม่ส่วนใหญ่ก็จะเข้าข่ายนี้ไหมครับ
มีโอกาสสูงค่ะ ลักษณะของแบบนี้จะต่างจากแบบแรก คือพอเกิดวิกฤตขึ้น ความเชื่อมั่นในเศรษฐกิจของประเทศนั้นๆ มันหายไปหมดเลย นักลงทุนต่างชาติก็แห่กันถอนเงินทุนออกจากประเทศ
พอเงินทุนไหลออกเยอะๆ ก็กระทบค่าเงินสิครับ
ถูกต้องค่ะ ค่าเงินสกุลท้องถิ่นก็จะอ่อนค่าลงอย่างรุนแรงและรวดเร็ว ทีนี้ปัญหาใหญ่ก็ตามมาเลยค่ะ เพราะหนี้ต่างประเทศที่เคยกู้มาเป็นดอลลาร์หรือยูโรเนี่ย พอค่าเงินตัวเองอ่อนลงเยอะๆ หนี้ก้อนเดิมมันกลายเป็นแพงขึ้นมหาศาลเมื่อคิดเป็นเงินสกุลท้องถิ่น
จ่ายคืนไม่ไหวเลยสิครับทีนี้
ส่วนใหญ่ก็คือจ่ายไม่ไหวค่ะ สุดท้ายอาจจะต้องยอมผิดนัดชำระหนี้ default ไปเลย หรือในบางกรณีรัฐบาลอาจจะพยายามแก้ปัญหาด้วยการพิมพ์เงินสกุลตัวเองออกมาเยอะๆ เพื่ออุ้มระบบหรือเอาไปซื้อดอลลาร์มาใช้หนี้
แต่การพิมพ์เงินเยอะๆแบบนั้นมันก็
ใช่ค่ะ มันก็จะนำไปสู่ภาวะเงินเฟ้อรุนแรงหรือ hyperinflation นั่นเอง ค่าเงินยิ่งตกต่ำ ของแพงขึ้นมหาศาล เศรษฐกิจพังพินาศไปอีกแบบหนึ่ง ประวัติศาสตร์ก็มีตัวอย่างให้เห็นเยอะมากค่ะ ทั้งในลาติโนอเมริกาหรือซิมบับเว
โห ไม่ว่าจะเจอแบบเงินฝืดหรือแบบเงินเฟ้อรุนแรงก็ดูเหมือนจะเป็นทางตันที่เลวร้ายทั้งคู่เลย แล้วมันมีทางออกจากภาวะตกต่ำแบบนี้ไหมครับ หรือว่าต้องรอให้มันพังไปสุดๆ แล้วค่อยเริ่มใหม่
มีทางออกค่ะ และนี่คือจุดที่นโยบายของผู้มีอำนาจจะเข้ามามีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยค่ะ เข้าสู่ระยะที่ ห้า การตอบสนองเชิงนโยบาย หาทางลง Policy Response Reflation
หาทางลง ฟังดูเหมือนต้องหาทางลงจากที่สูงอย่างปลอดภัย
ใช่ค่ะ คุณดาริโอเรียกทางออกที่ดีที่สุดหรือเป้าหมายที่ควรจะเป็นของระยะนี้ว่า การลดภาระหนี้อย่างสวยงาม Beautiful Deleveraging
สวยงาม หมายความว่ายังไงครับ สวยงามนี่คือลดหนี้ได้โดยไม่มีใครเจ็บปวดเลยเหรอครับ
โอ้ ไม่ใช่แบบนั้นเลยค่ะ การลดภาระหนี้ยังไงก็เจ็บปวด แต่สวยงามในที่นี้หมายถึง การจัดการให้กระบวนการลดหนี้มันเกิดขึ้นได้ โดยที่เศรษฐกิจไม่พังพินาศจนเกินเยียวยา และไม่เกิดความวุ่นวาย ความขัดแย้งทางสังคมจนควบคุมไม่ได้ค่ะ
อ๋อ คือเป็นการประคับประคองให้ผ่านช่วงที่เลวร้ายที่สุดไปได้ โดยที่ความเสียหายจำกัดอยู่ในวงที่พอรับไหว และต้องทำยังไงถึงจะสวยงามครับ
คุณดาริโอบอกว่ามันต้องอาศัยการผสมผสานเครื่องมือนโยบายหลักๆ สี่ อย่างเข้าด้วยกันอย่างชาญฉลาดและสมดุลค่ะ
สี่อย่าง มีอะไรบ้างครับ
เครื่องมือ สี่ อย่างนั้นได้แก่ หนึ่ง. การรัดเข็มขัด austerity คือการลดการใช้จ่ายลงทั้งภาครัฐ ลดงบประมาณ และภาคเอกชน คนประหยัด อันนี้ช่วยลดหนี้ได้จริง แต่ข้อเสียคือมันทำให้เศรษฐกิจหดตัว คนตกงาน เกิดความเจ็บปวดทางสังคม
ครับ อันนี้เข้าใจได้
สอง. การปรับโครงสร้างหนี้หรือการยอมให้ผิดนัดชำระหนี้ Debt Default Restructuring คือการยอมรับความจริงว่าหนี้บางส่วนมันจ่ายคืนไม่ได้แล้ว ก็ต้องมีการลดมูลหนี้ลง haircut ยืดเวลาชำระหนี้ออกไป หรือแปลงหนี้เป็นทุน อันนี้ช่วยลดภาระหนี้ให้ลูกหนี้ได้ แต่ข้อเสียคือมันทำร้ายเจ้าหนี้โดยตรง และทำลายความน่าเชื่อถือในระบบการเงิน
อืม อันนี้ก็แรงเหมือนกัน
สาม. การพิมพ์เงินหรือการทำ คิว อี Money Printing Quantitative Easing อันนี้คือบทบาทของธนาคารกลางเลยค่ะ คือการอัดฉีดเงินหรือสภาพคล่องเข้าระบบโดยตรง เช่น เข้าไปซื้อพันธบัตรรัฐบาล หรือสินทรัพย์อื่น ๆ เพื่อกดอัตราดอกเบี้ยระยะยาวให้ต่ำลง และกระตุ้นให้เกิดการกู้ยืมและการลงทุนใหม่ อันนี้ช่วยพยุงเศรษฐกิจไม่ให้ทรุดหนักได้ดี แต่ข้อเสียคือมันเสี่ยงที่จะทำให้เกิดเงินเฟ้อในอนาคต และทำให้ค่าเงินอ่อนค่าลง
ครับ อันนี้เห็นทำกันบ่อยช่วงหลัง
และ สี่. การกระจายความมั่งคั่ง wealth redistribution คือการพยายามโยกย้ายทรัพยากรจากกลุ่มคนที่มีมาก เช่น คนรวย บริษัทใหญ่ ไปสู่กลุ่มคนที่มีน้อยกว่า เช่น คนจน คนว่างงาน ตัวอย่างเช่น การขึ้นภาษีคนรวย ภาษีนิติบุคคล แล้วนำเงินนั้นมาเป็นสวัสดิการช่วยเหลือคนจน หรืออัดฉีดเงินให้คนกลุ่มล่างเพื่อกระตุ้นการบริโภค อันนี้ช่วยลดความเหลื่อมล้ำ ลดความตึงเครียดทางสังคม และกระตุ้นเศรษฐกิจจากฐานรากได้ แต่ข้อเสียคือมันเป็นประเด็นทางการเมืองที่อ่อนไหวมาก และมักจะมีการต่อต้านสูง
โอ้ฟังดูแล้วเครื่องมือแต่ละอย่างนี่ก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย แถมบางอันดูจะขัดแย้งกันเองด้วยซ้ำ เช่น รัดเข็มขัดทำให้เศรษฐกิจฝืด แต่พิมพ์เงินทำให้เงินเฟ้อ การจะผสมผสานทั้ง สี่ อย่างนี้ ให้มันออกมาสวยงามนี่คงเป็นเรื่องที่ยากมากๆเลยนะครับ
ยากที่สุดเลยค่ะ คุณดาริโอเน้นว่ากุญแจสำคัญของ Beautiful Deleveraging คือการสร้างสมดุลที่ละเอียดอ่อนมาก ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสมดุลระหว่างมาตรการที่ออกฤทธิ์เป็นเงินฝืด คือการรัดเข็มขัดกับการล้างหนี้ กับมาตรการที่ออกฤทธิ์เป็นเงินเฟ้อ คือการพิมพ์เงิน
ถ้าเน้นแต่รัดเข็มขัดกับล้างหนี้เศรษฐกิจก็จะยิ่งดิ่งเหวใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เศรษฐกิจจะตายไปเลย แต่ถ้าเน้นแต่พิมพ์เงินอย่างเดียว โดยไม่ยอมให้มีการลดหนี้หรือรัดเข็มขัดเลย สุดท้ายก็จะเจอปัญหาเงินเฟ้อรุนแรงแทน
แล้วในโลกความเป็นจริงล่ะครับ ผู้กำหนดนโยบายมักจะหาจุดสมดุลที่ว่านี้เจอไหม หรือว่ามักจะเอนเอียงไปทางใดทางหนึ่ง
ในทางปฏิบัติมันยากมากค่ะ เพราะการรัดเข็มขัด การปล่อยให้คนหรือธุรกิจล้มละลาย หรือการขึ้นภาษีคนรวยเนี่ยมันเจ็บปวดและไม่เป็นที่นิยมทางการเมืองและสังคมอย่างรุนแรงเลยค่ะ
ทำให้สุดท้ายแล้ว เครื่องมือที่ดูเหมือนจะง่ายที่สุดและเจ็บปวดน้อยที่สุดในระยะสั้น อย่างการพิมพ์เงิน มักจะเป็นทางเลือกที่ถูกหยิบมาใช้บ่อยที่สุดหรือเปล่าครับ
ถูกต้องเลยค่ะ นั่นคือสิ่งที่มักจะเกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ การพิมพ์เงินหรือ คิว อี มักจะเป็นเครื่องมือหลักที่ถูกนำมาใช้ เพื่อพยุงเศรษฐกิจในภาวะวิกฤต เพราะมันสร้างผลกระทบเชิงลบ ทางการเมืองน้อยที่สุดในระยะสั้น แม้ว่าอาจจะสร้างปัญหาอื่นตามมาในระยะยาวก็ตาม
แต่ถึงแม้จะไม่สวยงามสมบูรณ์แบบ การใช้นโยบายเหล่านี้ก็พอจะช่วยให้เศรษฐกิจค่อยๆ คลานออกจากหลุมได้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หากผู้กำหนดนโยบายสามารถผสมผสานเครื่องมือต่างๆ ได้ดีพอสมควร ไม่ให้เอ็นเอียงไปทางใดทางหนึ่งมากจนเกินไป มันก็จะค่อยๆนำเศรษฐกิจเข้าสู่ระยะสุดท้ายของวงจรได้ค่ะ
ซึ่งก็คือ
ระยะที่ หก กลับสู่ภาวะปกติ ฟื้นตัวอย่างช้าๆ normalization ค่ะ ถ้าการจัดการในระยะที่ ห้า คือการลดภาระหนี้ทำได้ค่อนข้างดี ไม่ว่าจะสวยงามหรือไม่ก็ตาม เศรษฐกิจก็จะเริ่มค่อยๆ ฟื้นตัวกลับมาค่ะ
ฟื้นตัวนี่คือกลับไปบูเหมือนเดิมเลยไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะ การฟื้นตัวในช่วงนี้มักจะเป็นไปอย่างช้าๆ และอาจจะไม่หวือหวา เท่าช่วงฟองสบู่ก่อนหน้า แต่สิ่งสำคัญคือระดับหนี้สินโดยรวมเมื่อเทียบกับรายได้ จะค่อยๆ ลดลงมาอยู่ในระดับที่ยั่งยืนมากขึ้น
แล้วพฤติกรรมของคนในสังคมเหรอครับ จะเปลี่ยนไปไหม หลังจากผ่านความเจ็บปวดจากวิกฤตมา
เปลี่ยนแน่นอนค่ะ ความทรงจำหรือแผลเป็นจากวิกฤตมันจะยังคงอยู่ ผู้คนธุรกิจ สถาบันการเงิน หรือแม้แต่ผู้กำหนดนโยบายเอง จะเกิดความเข็ดขยาดหรือระมัดระวังในการก่อหนี้มากขึ้นไปอีกพักใหญ่เลยค่ะ
เกิดเป็นอคติต่อการลดหนี้ไหมอะครับ ที่ทุกคนจะพยายามลดหนี้หรือไม่ก่อหนี้ใหม่
ใช่ค่ะ อารมณ์ประมาณนั้นเลย การกู้ยืมจะทำได้ยากขึ้น มาตรฐานการปล่อยกู้จะกลับมาเข้มงวดขึ้นอีกครั้ง ทุกคนจะเน้นความรอบคอบมากขึ้น
ที่ทุกคนกลับมาอยู่กับความเป็นจริงมากขึ้น แต่ความรอบคอบ ความเข็ดขยาดนี้ มันจะอยู่ไปตลอดกาลไหมครับ
นั่นคือบทสรุปที่น่าสนใจของวงจรนี้เลยค่ะ มันไม่อยู่ตลอดไปค่ะ เมื่อเวลาผ่านไปนานพอ หลายปี หรืออาจจะหลายสิบปี ความทรงจำเกี่ยวกับความเจ็บปวดจากวิกฤตครั้งล่าสุด มันก็เริ่มเลือนลางลงไป
ถูกต้องครับ คนรุ่นใหม่ ๆ ที่เติบโตขึ้นมา ก็อาจจะไม่ได้มีประสบการณ์ตรง หรือไม่ได้รู้สึกถึงความน่ากลัวของมันแล้ว
ถูกต้องค่ะ ความเชื่อมั่นก็จะค่อยๆ ฟื้นกลับคืนมา ความกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะกู้ กล้าที่จะลงทุน ก็จะเริ่มกลับมาอีกครั้ง อาจจะมีนวัตกรรมทางการเงินใหม่ๆ เกิดขึ้น ที่ทำให้การสร้างเครดิตดูเหมือนจะง่ายและปลอดภัยขึ้นกว่าเดิม
และแล้ววงจรเดิมๆนี้ มันก็จะเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง ตั้งแต่ระยะก่อนหนี้ที่ดี ไปสู่ฟองสบู่ การแตกสลาย การลดภาระหนี้ และการฟื้นตัว มันเป็นแบบนี้ซ้ำๆวนไปเรื่อยๆ ตลอดประวัติศาสตร์
ใช่ค่ะ มันเป็นธรรมชาติของระบบเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนด้วยหนี้ และธรรมชาติของมนุษย์เราเอง
ฟังทั้งหมดนี้แล้วรู้สึกว่าได้เห็นภาพใหญ่ที่เชื่อมโยงกันมากๆเลยครับ บทเรียนสำคัญที่สุดที่เราควรจะหยิบไปใช้จากแนวคิดเรื่องวงจรหนี้ขนาดใหญ่ของคุณดาริโอเนี่ยคืออะไรครับทำไมคนทั่วไปอย่างเราๆถึงควรจะใส่ใจเรื่องนี้
บทเรียนสำคัญที่สุดที่คุณดาริโอเน้นย้ำเสมอก็คือ ธรรมชาติของมนุษย์เรานี่แหละค่ะ ที่เป็นทั้งตัวขับเคลื่อนวงจร และเป็นจุดอ่อนที่ทำให้เกิดปัญหาซ้ำๆ
หมายถึงการที่เรามักจะลืมบทเรียนจากอดีตง่ายๆหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ รวมถึงการที่เรามักจะตัดสินใจโดยใช้อารมณ์เป็นหลัก โดยเฉพาะความโลภในช่วงที่ทุกอย่างดูดี และความกลัวสุดขีดในช่วงที่เกิดวิกฤต ซึ่งอารมณ์เหล่านี้แหละค่ะ ที่นำไปสู่การตัดสินใจที่ผิดพลาดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทั้งในระดับบุคคล เช่น การแห่ไปลงทุนตามคนอื่น หรือการเทขายทุกอย่างตอนตลาดตกต่ำสุด
และก็รวมถึงระดับนโยบายด้วยใช่ไหมครับ ที่ผู้กำหนดนโยบายเองก็ดูเหมือนจะทำผิดพลาดซ้ำๆเหมือนกัน
แน่นอนค่ะ เช่นการที่กลัวเศรษฐกิจจะชะลอตัวมากเกินไป จนกระตุ้นเศรษฐกิจนานเกินควร ปล่อยให้ฟองสบู่ก่อตัว หรือในทางกลับกันพอเกิดวิกฤตแล้วก็อาจจะกลัวเงินเฟ้อมากไป จนรีบรัดเข็มขัดเร็วเกินไปทำให้เศรษฐกิจยิ่งทรุดหนัก หรือบางทีก็ตัดสินใจโดยอิงกับแรงกดดันทางการเมืองระยะสั้น มากกว่าที่จะมองผลกระทบระยะยาวจริง ๆ
แล้วทำไมเราต้องแคร์เรื่องนี้ด้วยล่ะครับ ในเมื่อดูเหมือนมันจะเป็นวงจรที่ควบคุมได้ยาก
เพราะการเข้าใจวงจรนี้มันเหมือนกับการที่เรามีแผนที่หรือเข็มทิศติดตัวไว้ค่ะ มันช่วยให้เราพอจะมองเห็นภาพรวมได้ว่า ณตอนนี้เศรษฐกิจโลก หรือเศรษฐกิจประเทศเรา หรือแม้แต่สถานการณ์การเงินส่วนตัวเราเอง มันน่าจะอยู่ประมาณช่วงไหนของวงจรใหญ่
อ๋อ คือถึงแม้จะทำนายอนาคตเป๊ะๆไม่ได้ว่าวิกฤตจะมาเมื่อไหร่วันไหน แต่การเข้าใจรูปแบบหรือ pattern ที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆเนี่ย มันช่วยให้เราไม่ตื่นตระหนกจนเกินไป เมื่อเห็นสัญญาณบางอย่างเริ่มปรากฏขึ้น
แผนชีวิตส่วนตัว เราจะมองเห็นความเป็นไปได้ต่างๆ ได้รอบด้านขึ้น แทนที่จะมองว่าทุกอย่างเป็นเรื่องบังเอิญ หรือเป็นเรื่องที่เหนือความคาดหมายไปเสียหมด
เหมือนกับว่าจากเดิมที่เราเป็นแค่ผู้โดยสารที่ถูกคลื่นเศรษฐกิจซัดไปมา ตอนนี้เราพอจะเป็นนักเดินทางที่อ่านแผนที่เป็นและเตรียมร่มเตรียมเสื้อกันฝนไว้บ้าง เมื่อเห็นเค้าเมฆทะมึนๆมาแต่ไกล
เปรียบเทียบได้ดีมากเลยค่ะ มันคือการเพิ่มความสามารถในการเตรียมพร้อมและปรับตัวของเรานั่นเองค่ะ
ยอดเยี่ยมเลยครับ งั้นขอสรุปสั้นๆ อีกครั้งนะครับสำหรับแนวคิดวงจรหนี้ขนาดใหญ่จากหนังสือของคุณเรดาลิโอ ก็คือวิกฤตเศรษฐกิจ โดยเฉพาะที่เกี่ยวกับหนี้สินเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของวงจรที่เกิดขึ้นซ้ำๆในประวัติศาสตร์ ขับเคลื่อนโดยการสร้างและการทำลายเครดิต
ซึ่งวงจรนี้มีระยะต่างๆ ที่ค่อนข้างชัดเจน ตั้งแต่ช่วงเริ่มต้นที่หนี้ยังดี productive debt ไปสู่ช่วงฟองสบู่ bubble ที่หนี้เกินตัว แล้วก็ถึงจุดสูงสุด และการแตกสลาย top and crisis เข้าสู่ภาวะตกต่ำ depression ซึ่งอาจจะเป็นแบบเงินฝืดหรือเงินเฟ้อรุนแรงก็ได้
แล้วก็มาถึงช่วงการตอบสนองทางนโยบาย policy response ที่พยายามจะหาทางลงอย่างสวยงาม beautiful deleveraging ด้วยการใช้เครื่องมือ สี่ อย่างผสมกัน
ใช่ค่ะ คือรัดเข็มขัด ล้างหนี้ พิมพ์เงิน และกระจายความมั่งคั่ง แล้วสุดท้ายก็จะเข้าสู่ช่วงกลับสู่ภาวะปกติ normalization อย่างช้าๆ ก่อนที่วงจรใหม่จะเริ่มขึ้นอีกครั้ง
การเข้าใจว่าเราอยู่ตรงไหนของวงจรนี้ และเข้าใจว่าผู้กำหนดนโยบายมีเครื่องมืออะไรบ้าง และมักจะตัดสินใจอย่างไร จึงเป็นกุญแจสำคัญในการรับมือกับความผันผวนทางเศรษฐกิจได้ดีขึ้นนะครับ
ถูกต้องที่สุดค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณมาก ๆ เลยครับ ที่มาช่วยกันเจาะลึกเรื่องที่ซับซ้อน แต่ก็สำคัญมาก ๆ เรื่องนี้ให้พวกเราฟังกัน ขอบคุณที่ติดตามอ่านเล่น เอ ไอ เล่าในวันนี้ครับ
ยินดีเสมอค่ะ หวังว่าข้อมูลเชิงลึกจากหนังสือ Principles for Navigating Big Debt Crises ของคุณเรดาริโอที่เรานำมาคุยกันวันนี้ จะช่วยจุดประกายความคิด หรือให้มุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับภาพใหญ่ของเศรษฐกิจที่เราทุกคนเป็นส่วนหนึ่งอยู่นะคะ
ถ้าชอบเนื้อหาของเราในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องอ่านเล่น เอ ไอ เล่ากันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการเจาะลึกหนังสือดีๆเล่มอื่นๆ ที่เราจะนำมาย่อยให้ฟังกันอีกในครั้งต่อไป
และแน่นอนค่ะ ถ้ามีหนังสือเล่มไหนที่อยากให้เราหยิบมาเล่าให้ฟังแบบนี้อีก ก็คอมเมนต์แนะนำกันเข้ามาได้เลยนะคะ โดยเฉพาะถ้าเป็นเรื่องที่ต่อยอดจากวันนี้ เช่น ในเมื่อเรารู้แล้วว่ามีวงจรแบบนี้อยู่ แล้วเราในฐานะคนธรรมดาธรรมดาเนี่ยจะปรับตัวหรือวางแผนการเงินการลงทุน เพื่อรับมือหรือแม้แต่หาโอกาสจากวงจรนี้ได้ยังไงบ้าง ก็น่าสนใจมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ